บ่นอยากกินปลาสลิดอีกแล้วค่ะ ปลาสลิดแม่ซื้อจากท็อปใหญ่มากนะคะ
ไม่ได้
ก็เลยจัดไปสองตัวเลย ปลาสลิดที่แม่ซื้อมา
ไป
มันลดราคาค่ะหนึ่งแถมหนึ่งเลยซื้อมาสต็อกไว้เยอะเลยทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่
ก็เอาพักไว้แล้วเจ้าลูกชายก็อยากกิน Slurpee อีกแล้วจ้า ก็เลยพากันมาเซเว่นพอมาถึงก็เดินตรงไปเลยจ้าอยากจะเอาแก้วใหญ่แต่แม่ไม่ยอมแม่จะให้แก้วเล็ก สุดท้ายแล้วก็ได้แก้วกลางค่ะพอกดวันนี้ดีใจมาก กดน้ำได้เยอะแล้วก็กดสูงด้วยปลื้มใจกับตัวเองมาก วันนี้เป็นวันที่ดีใจสุดๆ ดูสิคะ ได้สูงโอ้โหปลื้มมากเลยเจ้าลูกชายแล้วก็ยังไม่พอก็ขอกดต่อกดแล้วก็ได้สูงเรื่อยๆ
ให้สูง
โอ้โห ยิ้มใหญ่เลย ชอบใจมาก แล้วก็เดินวนบอกอยากกินขนม เดินหาแต่มาชี้แล้วบอกว่าอันนี้มันเหมือนหมึกกรุบเลยแม่ แล้วก็ขอมากดต่ออีก อยากได้ตัวสีชมพู มากดอ้าวหกซะงั้น จ่อยไปเลยกลับมาบ้านแม่ก็แกะปลาสลิดเตรียมข้าวไว้ให้ลูกชายแล้วค่ะ
พอก
แม่เดินไปทำนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งกลับมา อ้าวข้าวหมดจานซะแล้ว บอกแม่ว่ายังไม่อิ่มเลยขอกินนมอีกหนึ่งกล่องแล้วกันจัดไปเลยสิคะพอตื่นเช้ามาแม่ก็มาปลุกดูสิคะ
ก็
ไม่ตื่นสักที มีเด็กๆบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างคะพอก่อนนอนบอกว่าพรุ่งนี้เช้าต้องรีบไปเข้าแถว แต่พอตอนตื่นเนี่ยปลุกไม่ยอมตื่นสักทีเลย พอตื่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแม่ก็ลงมาเตรียมของค่ะเจ้าลูกชายก็นอนรออย่างสบายใจ
ค่ะ
แม่ก็มาเตรียมน้ำเตรียมเก็บของ เพราะว่าวันนี้จะต้องกลับบ้านที่นนทบุรี แม่ก็เลยต้องเคลียร์บ้าน เคลียร์ของให้เรียบร้อยก่อน แล้วแม่ก็เอาน้ำมาเติมใส่ขวดให้เจ้าลูกชาย พอน้ำเหลือในขวดก็เสียดายอีกนะคะ ก็เลยกินไปเลย เตรียมขวดน้ำเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ทำการไปเคลียร์ถุงขยะค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะกลับไปอยู่ที่บ้านนนท์นะคะ แล้วก็เคลียร์บ้าน ก็เปิดประตูเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็มาเคลียร์ของ เก็บของเข้ารถให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเจ้าลูกชายก็นอนเล่นโทรศัพท์เพลินเลยจ้า แม่บอกว่าให้รีบลุกเนี่ยบอกว่าจะเข้าแถวไงเลิกเรียนกลับมาก็จะบอกแม่ว่าพรุ่งนี้มีเข้าแถวต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องรีบไป
เวลา
เดี๋ยวไปเข้าแถวไม่ทันเพื่อนเอาเข้าจริงๆ
แต่
พอเวลาถึงเช้าแล้ว โอ้โห กว่าจะปลุกได้ กว่าจะอาบน้ำกว่าจะแต่งตัวนะคะทำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ แม่ก็เก็บบ้านแกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอะใจ ขอไปดูตู้เย็นก่อนว่าปิดสนิทไหม เรียบร้อยแล้วก็มาปิดประตูค่ะ ปิดประตูล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็ไปซื้อหมูปิ้งให้เจไดนะคะ นี่วันนี้กินหมูปิ้งละกันง่ายๆปิ้งร้านนี้กินตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ
หมู
พอขึ้นรถแม่ก็ให้ตังค์สี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ให้เท่านี้ละจ้ะเท่าเดิม ไม่มีเพิ่มแล้วค่ะ เจ้าลูกชายนั้นก็กินหมูปิ้ง
ค่ะ
ดูสิคะ กินแบบอร่อยมาก แล้วก็ถามแม่ว่าเป็นร้านประจำของเจไดหรือเปล่า เลยบอกว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ร้านประจำเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะต้องบอกว่าร้านประจำไว้ก่อน
กิน
<laughs> เป็นเคล็ดลับค่ะ บอกว่าซื้อร้านใหม่ก็มีอิดอิดออดออดไม่อยากจะกินกลัวจะไม่อร่อย
ค่ะ
พอนั่งรถไปก็คุยเรื่องกลองอีกแล้วค่ะ ไม่รู้เอาอะไรมาพูดนักหนากับเรื่องกลอง คือชอบมาก ใกล้ถึงที่โรงเรียนแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวสะพายขวดน้ำเก็บกระเป๋า พอแม่จอดรถก็ได้เวลาลงแล้วค่ะ บ๊ายบาย ส่วนตัวแม่นั้นก็เหมือนเดิมจ้า โอ้โห ดูถนนวันนี้สิคะ ท้องฟ้าสดใสมาก แต่ขับมาแป๊บนึงจ้ะ รถติดเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้ติดมากนะคะ มาเรื่อยๆก็ถือว่าถึงเช้าเหมือนกัน แต่ก่อนรถติดคือถนนสวยมาก แต่อันนี้รถติดมองดูวิวก็สวยเหมือนกันนะคะ และแม่ก็ขาดหวานไม่ได้เหมือนเดิมจ้า มาเติมหวานหน่อย วันนี้วันศุกร์แล้ว ดูร้านนี้สิคะ คนต่อคิวเยอะมาก มีน้ำแล้วจะขาดข้าวไปได้ยังไงคะ วันนี้กินไก่ทอดหาดใหญ่แล้วกัน ร้านนี้เข้มข้นมาก แม่ซื้อมาสามชิ้นเลย ซื้อมาเยอะมากนะคะ พอมาถึงโต๊ะแล้วเออ ซื้อมาทำไมเยอะจัง กินแค่ชิ้นเดียวก็พอนะเนี่ยตอนเช้าเนี่ย สุดท้ายแล้วก็กินไม่หมดก็เก็บไว้กินตอนเที่ยงอีกอยู่ดีค่ะ เช้าๆเนี่ยไก่ทอดข้าวเหนียวคือตอบโจทย์มาก อิ่มอร่อยจุกๆไปเลยค่ะ
วันนี้เจ้าลูกชายก็ฝากซื้อองุ่นบอกว่าเมื่อวานไปกินกับเพื่อนมา อร่อยมากวันนี้เลยให้แม่ซื้อไปให้จ้า กับข้าวแม่ก็เป็นอาหารเหลือตั้งแต่เช้าแล้วก็เหลือจากเมื่อวานนะคะ แล้วเพื่อนก็ทำซุปหอมอร่อยมากก็กินเพลินๆไปเลยค่ะตอนเที่ยง
อาหารเหลือจากเมื่อวานแล้วก็ไก่เหลือจากเมื่อเช้า เอากลับมากิน เพราะว่าวันนี้มันศุกร์แล้วต้องเคลียร์ของให้หมด มื้อเที่ยงก็กินหนักเหมือนกันนะคะ
ใจอยากผอม แต่ปากเนี่ยหิวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยลดละกันเนาะ ช่วงนี้ก็ขอกินก่อนละกัน